วันนี้เราจะมารีวิวของที่เกี่ยวกับเรื่องที่ชื่อว่า อาบะเรนเจอร์นั่นเอง เย้ และนี่คือของที่ได้มาชิ้นแรกจากเรื่องอาบะเรนเจอร์ ก็คือเรนเจอร์คีย์ของอาบะเรด ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะกล้อง ฝุ่นมีเกาะนิดหน่อย อ่ะ นี่คืออาบะเรนเจอร์ เอาไปเล่นกับเอาไปเล่นกับโบไบเรดกันเลย มาเปิดเครื่องกัน เออ เรามีอีกรหัสนะ เราจะเล่นให้ดู อันนี้ให้เรากดตามปีนะ สองพันสาม อ่ะ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้เนาะ แล้วสำหรับใครที่ยังไม่มี Ranger Key นะ ให้เล่นอย่างนี้ ใช่ปะ เฮ้ย ครับนะท่านผู้ชม ให้กดศูนย์สองเจ็ด ฮะ ใช่ปะผมจะไม่ผิด อ๋อ ศูนย์สองตัว ถ้ากดศูนย์สองตัวแล้วสองเจ็ดนะ จะแปลงร่างเป็นอาบะเรนเจอร์ แต่อันนี้ก็ไม่กลางอยู่ดี อ่ะ ไปเล่นเป็นโกไคเชนกัน ไปดูกันเลย โกไคเชน เข้าความเข้มแข็ง อาบะหลังจากเราแปลงร่างเสร็จแล้วเราก็ลองมากดตรงนี้ ลูกเล่นของโบเบเรตมันมีเยอะนะ แต่เรารีวิวแยกให้ดู ก็ตอนนี้ก็ ไปดูของชิ้นอื่นกันเลย ที่เป็นอาบะเรนเจอร์ ไปดูกัน ที่จริงมีนะแต่ มันจะกระจายไปหมดเลยไง อันเนี้ยที่ผมรื้อเจอผมจะเจอเนี่ยอาบะเรนโออย่างเงี้ย อย่างอาบะเรสอย่างเงี้ยอ่ะอาบะเรสแบล็ค แต่เนี่ยมันมีคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาไว้ยืนตั้งเฉยๆอันนี้ไม่สวมนิ้วได้ไหมครับ อันนี้สวมไม่ได้นะอุ้ย แรงมากแก อันนี้อาบะเรสสวมนิ้วได้อ่ะมาใส่กัน เย้น่ารักน่ารัก ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ไปดูของชิ้นต่อไปกันว่า มันคืออะไรไปดูกันเลย ของชิ้นก็คืองานกาชาปอง จากปีสองพันสามที่ผมไปเจอใน Lazada มือสองมานะ คือร้านหนึ่งอ่ะเออ ผมได้มาไม่กี่ร้อยนะ ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบนี่แหละ อืมมันถูกมากเลย ผมเจอแล้วผมก็ซื้อมาไงผมชอบไง แต่อาบะเรนเจอร์ผมก็ไม่ได้เก็บทุกอันไงรุ่นยี่สิบปีผมก็ไม่ได้เก็บไงท่านผู้ชม อ่าอันนี้คือรายละเอียดของนก นกมันเก่าแล้วไงเนี่ย ปีกมันถอดได้นะ เออ มันรวมร่างไม่ได้นะตัวนี้ไม่สามารถรวมได้นะท่านผู้ชม detail ก็เป็นประมาณนี้ ก็ ไปดูของต่อไปกันว่าอาบาเรนเจอร์มีอะไรอีก ไปดูกันเลย ของชิ้นนี้คือจะเรียกว่างานอะไรดีวะ เฮ้ย งานอะไรวะ มันเป็นอย่างเงี้ยท่านผู้ชม เนี่ย มันกดด้านหลังแล้วมันขยับแขนมันขยับอย่างเงี้ย มีใครเคยเห็นบ้าง อันนี้แรอยู่เนี่ย ว่า น่าจะเป็นงานญี่ปุ่นหรืองานอเมริกาเนี่ยแหละ อันเนี้ย กล้ามใหญ่ๆ Power Ranger ปะ อันนี้น่าจะแป๊บนะ สองพันสาม Japan ครับ Japan อืม เป็น เป็นบันไดเนาะ น่าจะเป็นกาชปองหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละท่านผู้ชม ไปดูของที่ต่อไปกัน ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก อ่านแล้วให้ดูรายละเอียด ไปดูรายละเอียดของมันกัน มาเริ่มที่ soft เนาะ soft คืออะไร คือพวกตุ๊กตุนที่เป็นยางนะครับ อืม เป็นยางอุลตร้าแมนมาไรเดอร์อย่างเงี้ย ก็เอาตั้งแต่อันเล็กก่อนเนาะ อันเล็กก็จะเป็น เป็นตัวนี้ เป็นสามนิ้วที่ผมมีคืออาบาเรบลู ก็เป็นตัวที่ soft มันขยับแขนได้แค่นี้ แล้วก็ บิดตัวได้ครับ มันบิดตัวได้นะแต่อย่าไปฝืนมันเลย มันต้องใช้ อ่า ไดร์เป่าผมเนาะ อืม เนี่ย พอเรานอนไว้นานๆมันจะยืนขึ้นไม่ได้ เห็นไหมมัน แต่ว่ามันถูกนอนไว้นานมาก มันถูกตั้งนะ ตั้งนอนไว้นานมากท่านผู้ชม เออน่าผ่านไปแล้วตัวแรก เอาตัวสักห้านิ้วไหม อ่า ห้านิ้วมาก่อนนะ ห้านิ้วก็จะเป็นตัวนี้ สองตัวนี้ เอามาดูที่ yellow ก่อน โอเค ก็ นั่นแหละ เดี๋ยวเล่น ก็มีประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็ มีประมาณนี้ครับ เหมือนกันเลย ขยับได้เหมือนกัน จากนี้มันได้ยืนได้กว่าไง อันนี้ผมสั่งมาแล้วเนี่ย นี้คลองถม อันนี้คลองถม ผมไปเจอมาคลองถมกลางคืนไง ผมชอบเดินไง เดินไปดูดูว่ามีอะไรหรือเปล่า ก็เนี่ย ชอบมาก อาบะเรงอาบะเรสเนี่ย พระเอกเป็นหนึ่งที่หนึ่งในดวงใจ ผมไม่มีอาบะเรเคลเลอร์เนาะ ใครมีที่ ขอซื้อต่อหน่อย อยากได้ อันนี้อาบะเรแบล็ก อืม ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้เป็นตัวใหญ่นะ มันจะมีอาวุธเนาะ ผมจะไม่ผิดมันจะมีอาวุธให้ถือเนาะ แต่ของผมมันเป็นมือสองที่มันไม่มีไง ได้มาร้อยหนึ่งนะเนี่ย ตัวนี้ผมจำได้ เนี่ยก็ จบไปแล้วกับการซอฟ ไปดูเรื่อง ดี เอ็กซ์ กันดีกว่า ไปดูกันเลย ไป ก่อนไปดู ดี เอ็กซ์ อุปกรณ์แปลงร่างดาบ ก็ไปดู detail ของเหล่าอาบะเรนเจอร์กันเลย ไปกันเลย อันนี้คือ ดี เอ็กซ์ ทั้งหมด ที่ยังไม่รวมหุ่นยนต์นะ แล้วเรามาเล่นในนี้กันก่อน Nino Blade ไปดูกันเลย มาแล้วท่านผู้ชม สวิตช์ ใส่ถ่านตรงนี้ สาม สามก้อน แค่เอาอะไรเหลี่ยมๆจิ้ม แล้วก็สไลด์ปึ๊บ อันนี้มีสายมาให้นะ ถามว่าเราจะใส่เล่นให้ไหม ใส่เล่นให้ดูแน่นอนครับ แต่เราจะมาสอนกลไกวิธีแฮ็กนะครับ แฮ็กอะไรเหรอ แฮกอาบะเลเซอร์ เอ้ย อาบะเลเซอร์นานาวุธ ไอ้เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ครับ มันอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอเราจิ้มจึ๊ก แล้วถ้าเราจิ้มอันนี้ แล้วแต่มันเป็นกลไกที่หน้ากากครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยรูตรงเนี้ย รูตรงเนี้ย เห็นป่ะ มันเป็นกลไกที่ ตรงนี้ แค่เอาหน้ากากมาประกบตรงเนี้ย ผมเข้าใจทุกเรื่องของมันเลย เดี๋ยวเราลองเล่นอาบะเรนเจอร์ให้ดู อาบะเรนเจอร์ ไม่มีอะไรเลยแค่นั้นละ ไปแปลงร่างเป็นอาบาเรสกันเลย ไปลุยกันเลย ปักคริวเชน เพิ่มความเข้มแข็ง อาบาเรส นี่แหละคือการวิธีเล่นของอาบะเรนเจอร์ ถามว่านอกจากการแปลงร่างแล้วสามารถทำอะไรได้อีก ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แล้วเราไปดูอาวุธดีกว่า ไปดูกันเลยคืออาบะเรนเจอร์สีพิเศษที่ปรากฏอยู่ในอาบะเรนเจอร์ The Movie นั่นเอง ภาคหิมะนั่นเอง ในช่วงฤดูกาลฤดูฤดูร้อนนั่นเอง ในอาบะเรนเจอร์ใน YouTube มีให้ดูนะ เออ ทุกคนลองไปหาดูกันว่าสนุกไหม ภาคนี้ผมดูแล้วสนุกดีนะ ผมขอรับประกันเลยขอต้องดู อันนี้คือสีหายากนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในหนังอันต้องใส่ฐานนะ แต่ผมไม่ได้ใส่เนาะ มันจะเป็นเสียงยิงเสียงฟัน อืม อันนี้คือโหมดปืนนะ กันไกลปืนอยู่นี่ ถือแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วเวลา เวลาจะแปลงร่างเป็นดาบเราต้องใช้แรง กดตรงนี้ แล้วถ้าเราจะเอาอันนี้ขึ้น เนี่ย กดตรงนี้ อ่ะ ไปดูวิธีเปลี่ยนเป็นดาบกันเลย ไปดู ไปดูวิธีเปลี่ยนเป็นดาบกัน ได้แล้ว ไปดูรายละเอียดกัน
僕らの正義はただ一つ。もしも僕たちが必要な時は。
ไม่รู้ว่าตัวนี้มันเท่าไหร่นะ ในในตลาดปัจจุบันปืนเนี่ยหายากแค่ไหน ผมไม่ทราบหรอกแต่แค่ผมได้ปืนอาบะเรนเจอร์มาก็บุญแล้ว เออ งั้นเราไปดูหุ่นอาบะเรนเจอร์กันเลย ไปดูกันเลย เจ้ามาถึงคราวชิ้นสุดท้ายที่จะรีวิวของวันนี้แล้ว นี่ก็คือของอาบะเรนเจอร์ของวันนี้ก็คือ ดี เอ็กซ์ อาบะเรนโอ เราจะไปประกอบเป็นหุ่นอาบะเรนโอให้ท่านผู้ชมดูกันเลย ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ไปดูกันเลย ไปเริ่มประกอบกันเลย
暴れ暴れ暴れまくれ暴れ暴れ突き進め。正義の名を今汚すのは誰だ。裂けた空からやってくる。心をかきたてる大のガチ熱い夢が牙を向く。太古の記憶目覚める時に刻まれた使命が今炎になる。
暴れた数だけ強くなれる。暴れた数だけ優しさを知る。暴れ暴れ暴れまくれゲッタ。暴れ暴れ勝利するまで。爆竜戦隊アバレンジャー、アバレンジャー。静かな世界を取り戻すために魂かけて誓おう。打たれるほどに湧き起こるよ。勇気がもう止まらない。瓦礫の中で埋もれはしない。立ち上がれ愛のディーエヌエーパワーに変え。暴れた数だけ自分を知る。暴れた数だけ痛みを知るよ。暴れ暴れ暴れまくれゲッタ。暴れ暴れ暴れ続けろ。ソウルの奥で呼び合っている。声が今背中を押す正義のため。暴れた数だけ強くなれる。
ก็จบการไปแล้วกับการประกอบ ดี เอ็กซ์ อาบะเรนโอ และของต่างๆที่เกี่ยวกับอาบะเรนเจอร์นั่นเอง ตัวนี้ถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บ สว่านจะหมุนเนาะ ขามันจะหมดแล้วไง อันนี้ A อันนั้น B B คือด้านหลังอะหมุนกลับทางเนี้ย หมุนกลับทางเนี้ย งั้นถ้าเราเปิดฝั่งนี้ก็กลับไปฝั่งนู้น กลับไปฝั่งนู้น เออ นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็น ดี เอ็กซ์ ที่เป็น สองพัน ที่คุ้มมากเลย ตอนนี้ผมขาดหุ่น Killer O ไม่ แล้วก็ผมขาด Killer O แล้วก็ Max O จาแล้วก็ปากเกนโอ และอาบาเรโนสีพิเศษ และ Killer O สีพิเศษ ผมขาดแค่เนี้ย เออ ก็วันนี้ก็ที่สุดท้ายแล้ว ถ้าเล่นมันก็เล่นเหมือนปกติอ่ะ อ่าเคียวรูเจอร์สูพาเส้นไตอ่ะเหมือนกันเลย ถ้าเราไปเล่นกับเปิร์นอ่ะ อ่ะ นั่นคือจูเรนจิ อันนี้อันสุดท้ายละ ของจริงละ อัพเลฟเฮ้ย โฟกัสดิ เฮ้ย ไม่โฟกัสอะอะไรวะเบลฟอิน อ่าเอสเท่โคตรเท่ข้างล่างก็เขียนว่าอาบาเรนเจอร์ปี สองพันสิบสอง ก็นี้ขอจบเพียงตราแค่นี้ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย